Oh, Sunday. Oh, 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 Monday.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอลพารวยครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ พบกันในรอบของวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันเสาร์ที่สองนะครับ วันศุกร์ที่หนึ่งเป็นไงบ้างฮะ ใครเฮงใครปังมั่งเนาะ รัฐไทยนะครับ ออมสิน สีหน่อยและลาวพัฒนา ก่อนจะพบแนวทางวันที่สองนะครับ เรามาสรุปแนวทางวันศุกร์ที่หนึ่งที่ผ่านมา ใครเฮงใครปัง นะครับ เริ่มที่ออมสินเนาะ ออมสินก็ แม่ให้ชุด ไทยออมสินเม็ดเดียวนะครับ วิ่งรูดหนึ่งเนาะ ออมสินก็บนมาสาม สี่ สี่ล่างมาหนึ่ง เก้าเนาะ สายรูดก็ปังอยู่นะครับ ส่วนรัฐไทยนะครับ บนมาสี่ หนึ่ง เจ็ดล่างมาหก หนึ่งนะครับ วิ่งรูดหนึ่งเนาะ เจาะให้หก หนึ่งล่างเต็มๆเนาะ แต่สายรูดสายวิ่งก็ ปังปรีเยไปเนาะหนึ่งบนหนึ่งล่างสองเด้งเลยทีเดียวนะครับ อ้าวเฮงกันไป มาถึงฮานอยเฉพาะกิจครับ บน ห้าสามแปด ล่าง เก้าสิบ พิเศษ ศูนย์ สอง สี่ ล่าง สี่สิบ ปกติหก เก้าเจ็ด ล่าง เก้าสิบ มาอีกแล้ว วี ไอ พี ห้าห้าสาม ล่าง หนึ่งสอง อ่า หนึ่งสอง มีคนปังเนาะ อ้าว เป็นไงบ้างฮะ แม่มาดีเหลือเกินนะครับ มาดีมากเลยเนี่ยนะครับ ห้าอะไรครับ ห้าสามแปด เนาะ ตรงๆเลยแม่ ไม่น่าเลยนะครับ แอบปังเลยนะครับ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ นี่ก็ ศูนย์เก้า ตัวเน้นให้เลยเนาะ หนึ่งสอง ก็ตัวเน้นให้ตัวชอบเลยนะครับ เด่นก็มานะครับ สี่สองสองสี่ นะครับ สี่มารัวๆบนล่างเด้งๆเลยเนาะนะครับ เก้าสิบ ก็มาสองเนาะ สามแปดแปดสาม ตัวเน้นตัวชอบให้เลย อ้าว เฮงปังสำหรับสี่นอย ขอแสดงความยินดีครับกับคนเฮงที่ปังทั้งไทยออมสินสี่นอยนะครับ ปิดท้ายสองทุ่มสาวฝากของเราพัฒนา หกหกสองสอง ครับ บนหกสองสอง ล่างหกหก ให้สามสามมะเจ้ามาสองสอง ก็ยังไม่ปัง อ้าว แก้ตัวใหม่รอบวันจันทร์ก็ห้ามพลาดนะครับ มาดูแนวทางสี่นอยรอบวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เช่นเคยครับ เด่นเบิ้ลก็วางให้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ สำหรับฮานอยเนาะ เด่นรอบนะครับ เมื่อวานก็มา มาเป็นคู่อยู่นะแล้ว เนาะวินก็แตกอยู่นะครับสำหรับเด่นรอบ นะครับอย่างที่แอดเคยย้ำเสมอนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกเลขมันเยอะนะครับจับแค่นี้แหละฮะ จับแค่นี้แหละจะเอาอะไรจับกันคู่กันหรือจะคู่ตามรอบนี้ไปแทงรอบไหนก็เอาเลยจับ เด่นรอบนี้มาแทงนอกตารางก็ได้จับในตารางนอกตารางมาแทงในตารางก็ได้ไม่ผิดได้ตังค์ด้วยอีกต่างหากเนาะเอา ตัวที่ชื่นชอบตัวที่เน้นให้ก็ติ๊กให้นะครับตัวที่ไม่เน้นไม่ติ๊กไม่ใช่จะไม่มานะมีค่ามีโอกาสเท่ากันนะครับย้ำอยู่เสมอเนาะนะครับ ชุดกันก็ศูนย์ สามกับสาม สองนะครับ ส่วนสามตัว วันนี้ขนองมือไปหน่อยได้ให้สี่ชุด <laughs> ชอบชอบชอบเลขพวกนี้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเอาไม่ได้ให้มานานนะมาทำให้พันสองวันมาละ ส่วนชุดนอกตารางนะครับมาดีทุกวันเนาะย้ำเสมอนะฮะชอบชุดนอกตารางตามชุดนอกตารางชอบชุดในตารางตามชุดในตาราง เอาเด่นในตารางมาแทงนอกตารางก็ไม่ผิดนะครับนะ นอกตารางให้หกหกแปดแปดนะครับกันเบิ้ลไว้สายเบิ้ลเนาะ ตัวที่ชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับ ดูที่รอบเด่นนะครับเอ้ยดูที่เด่นรอบโทษทีดูที่เด่นรอบแล้วก็จับตัวนะครับอ้าวสลับรอบได้เหมือนกันนะครับเช่นเคยเนาะ วันเสาร์ใครจะเฮงจะปังเศรษฐีเข้ามาจะเป็นใครเนาะอ้าวตามแต่พอดีเด้อเงินเดือนเพิ่งออกหวยเพิ่งถูกกันก็ นะตามแต่พอดีให้มันได้สนุกสนานไป ทุกๆวันเนาะอ้าวเฮงเฮงปังปังครับทุกคนยังไงก็ ฝากพอพารวยด้วยนะครับแนวทางรัฐไทยปังปุริเยกเหมือนกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า